คลิปนี้นะครับเป็นคลิปรีวิว vivo V50 นะครับ นอกจากมือถือที่สวยแล้วนะครับเขายังมากับตัว Gift Box บล็อกนี้เนี่ยเป็นการร่วมมือระหว่าง vivo X กับ Vogue Thailand ภายใต้คอนเซปต์ The Ancora Portrait Muse ซึ่งในกล่องเนี่ยก็จะมีตัว gift มากมายที่สื่อความหมายดี แค่การจับคู่สีก็ดูพรีเมียมแล้วนะเพราะเป็นสีแดงที่ตัวหนังสือเป็นสีทองนะครับ เปิดมาเนี่ยก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นการ collab ระหว่าง ZEISS กับอะไรก็ว่าไปเป็น detail ซึ่งโอ๊ตสนใจตรงนี้มากกว่า <laughs> เพราะว่าเป็นของที่โอ๊ตรู้สึกว่าเออรู้สึกมีคุณค่าทางจิตใจนะครับ เริ่มกันด้วยความมงคลนะครับ อันนี้เป็นสร้อยของรวิภา ใครที่เดินห้างก็น่าจะพอเห็นกันอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นสร้อยสีแดงที่มีกระบองของเจ้าพ่อเฮงเจียหรือซุนหงอคงอะนะครับ อันนี้สะท้อนถึงความเป็นนักสู้ต่อสู้แบบโชคชะตาฝ่าฟันปัญหาต่างๆ ต่อมากันที่ริมฝีปากของเรานะครับคุณผู้หญิงน่าจะชอบกันก็คือลิปนะครับของ Gucci นั่นเองตัวนี้ Rosso Ancora เป็นสีเดียวกับมือถือของเราเลย แพ็กเกจสวยงามนะ เปิดออกมาอึ๊บนี่จะเห็นได้ว่าสีลิปสติกและสีเครื่องโทนเดียวกันเลยนะครับ สีชื่อสี Ancora เหมือนกัน ต่อมานะครับเป็นส่วนของ gadget กันบ้างให้มา 2 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือตัว card holder นะครับ เห็นไหมสีเดียวกับตัวเครื่องเลย ก็สามารถแปะเป็นแบบแม่เหล็กแบบนี้ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดเคสไม่ได้มีแม่เหล็กเขาก็มีวงแหวนแม่เหล็ก ที่เราสามารถแปะกับตัวเคสสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวสายสำหรับคล้องโทรศัพท์นะครับ สายก็เป็นสายถักนะที่มีโลโก้ vivo ด้วยนะครับ แล้วก็ดูดีเลยทีเดียว ก็จริงๆ แล้วถ้าเกิดใครติดตามโอ๊ตมา โอ๊ตได้พรีวิวแกะกล่องไปแล้ว เพราะฉะนั้นในเรื่องของดีไซน์โอ๊ตอาจจะไม่ได้ลงลึกมากในคลิปนี้นะครับสำหรับสี Ancora Red เนี่ยเป็นสีใหม่นะ ก็ทำสะท้อนออกมาในเรื่องของความหรูหรา แต่ถ้าเกิดใครเป็นสายหวานๆเลยมาสีนี้นะครับ Mist Purple หรือถ้าเกิดใครเข้มๆ ไปตัว Satin Black ทั้ง 3 สีคาแรคเตอร์แตกต่างกันตามแต่คุณเลือกเลยนะครับ มาดีไซน์ของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยวัสดุฝาหลังเป็นกระจกนะครับ สีแดงจะเป็นกระจกแบบด้านๆหน่อยนะครับ เป็นกึ่งเงากึ่งด้านแต่ติดลายนิ้วมือได้ยากนะ สีสันมีความสวยงาม โมดูลกล้องเองก็ยังคงเป็นลักษณะวงรีหรือว่าเป็นตัว Dual Ring ด้านบนจะเป็นกล้อง Dual Camera และด้านล่างจะเป็น Aura Ring ซึ่ง Aura Ring เนี่ยจะเป็นตัวแฟลชที่ทำให้เราถ่าย Portrait ออกมาได้สวยงามนะครับ ขอบเครื่องนะครับ วัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกเงาล้อไปกับสีเดียวกับตัวเครื่อง แล้วก็ด้านล่างจะมีตัวถาดซิมนะครับ พอร์ต Type C แล้วก็ลำโพงนะครับ ด้านบนก็มีลำโพงอีกหนึ่งตัว หน้าจอนะครับขนาด sizing 6.77 นิ้วนะครับ ขอบจอทั้งสี่ด้านเนี่ยโค้งเล็กๆ แต่ไม่ได้กระทบกับการติดฟิล์ม แล้วก็ถ้าเห็นกันนะครับวอลเปเปอร์สีแดงคุมธีมมากๆเลยนะครับ ขนาดนี้ถือว่ากำลังดีนะ แล้วก็การตอบสนอง อันนี้อัตรา refresh rate 120 Hz ภายในหน้าจอนะครับ AMOLED นะครับ ความละเอียดเนี่ย Full HD Plus นะครับ ก็เกิน Full HD มานิดหน่อยเพราะว่า sizing มันออกแนวยาวๆนะ ในการดูคอนเทนต์เองนะครับ จอเป็นจอตัวหนึ่งที่ใน range ราคาระดับกลางๆนะครับ ถือว่าจอดีเลยแหละ จอละเอียดดีมากสีสันก็คือมีความสดใสนะครับ และขอบเขตสีนะครับ ตัวนี้ DCI P3 100%ส่วนความสว่างนั้นเนี่ย 4,500 nit peak สูงสุด ในเรื่องของเสียงเองนะครับ ภาพมันไปแล้วนะ เสียงมันก็ต้องมาคู่กันนะครับ เสียงเนี่ยโอถือว่าให้มิติเสียงเขาดีนะ กับลำโพงสเตอริโอแต่อาจจะนิดนึงตรงที่ว่าเสียงจะไม่ได้มีความแน่นขนาดนั้นเสียงเขาจะออกแนวกังวาน ความดังคือต้องให้ นะแต่ว่าในเรื่อง ความทุ้มหรือว่าเสียงเบสอาจจะไม่ได้มีมากสักเท่าไหร่ครับ ในครั้งนี้นะครับแบรนด์ vivo เนี่ยต้องการสื่อสารให้ vivo V50 อยู่ภายใต้คอนเซปต์ถ่ายที่รักอย่างโปรนะครับโอ้ได้ยินตอนแรกเดือนกุมภาพันธ์ด้วยเหมือนตอกย้ำอะไรบางอย่างจะร้องไห้อยู่แล้ว แต่ว่าไม่ต้องกังวลใจไปถามทางแบรนด์มาให้แล้ว การถ่ายที่รักอย่างโปรเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนเท่านั้นนะครับเป็นพ่อแม่พี่น้องของเราเพื่อนของเราสัตว์เลี้ยงรวมไปถึงสิ่งที่เราชอบที่เรารักก็สามารถถ่ายด้วยมือถือเครื่องนี้ได้นะความโปรของเขาเนี่ยเริ่มตั้งแต่ตัวเลนส์เลยนะครับด้านหลัง Dual Camera 2 เลนส์ด้านหน้า 1 เลนส์ที่เป็นกล้องเซลฟี่เนี่ยความละเอียดเท่ากันหมดที่ 50 ล้านพิกเซลแล้วก็เป็นเลนส์ ZEISS ทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วในมุมของ Portrait เองก็ยังคงมีเอฟเฟกของ ZEISS มาถึง 7 แบบด้วยกัน และ 7 แบบนี้เนี่ยก็ปรับ bokeh ตามลักษณะต่างๆ และอีกอันหนึ่งนะครับก็คือการถ่ายตามระยะเลนส์ที่เขา fix มานะครับก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ 23 มิล 35 มิล แล้วก็ 50 มิล รวมทั้งหมด 4 แบบด้วยกัน และการถ่าย Portrait ยังไม่จบนะครับยังมีฟิลเตอร์พื้นฐานของเครื่องมาให้เลือกด้วยสำหรับการถ่าย Portrait โดยเฉพาะเข้าไปเนี่ยแบบ basic พื้นฐานก็ยังมีนะครับแล้วก็ที่เสริมเข้ามาครั้งนี้เลยก็คือ AI Aura Light Portrait นะครับเป็นการถ่าย Portrait ที่เป็นการจำลองไฟสตูดิโอโดย AI นั่นแหละนะถ่ายคนออกมาเนี่ยก็จะมีแบบเหมือนไฟสตูดิโอสวยๆงามๆกับ Oura Ring ที่ทำงานร่วมกันเนี่ยออกมานะครับก็ประมวลผลหลังการถ่ายรูปนะ Butterfly Effect อะไรอย่างนี้ก็มีมาให้เล่นด้วยนะนอกจากนี้แล้วด้วยความที่เป็น vivo แน่นอนสมศักดิ์ศรีการถ่าย Portrait นะครับปรับ shape ใบหน้าความเนียน สีผิวสีปากได้แน่นอนนะครับในโหมด Portrait นี้โอเคสำหรับการถ่ายรูปนะครับในโหมดปกติเองเนี่ยก็ยังมีฟิลเตอร์ออกแนวฟิล์มมาให้เลือกด้วยแยกส่วนกันนะ Portrait ส่วน Portrait ถ่ายปกติก็ส่วนปกตินะครับและเมนูอื่นๆก็จะมีการถ่ายกลางคืนนะครับการถ่ายวิดีโอวิดีโอตรงนี้ก็มีความโปรมากยิ่งขึ้น เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้ากล้องหลัง กล้องหลังเอง Ultra Wide ด้วยเนี่ยก็ถ่าย 4K 30 เฟรมได้ทั้งหมด และการสั่น OIS ที่ถ่ายมา feeling ที่โอจับได้คือถ่ายมาได้ค่อนข้างดีนะครับการสั่นดีเลยไม่ต้องเปิดการสั่นพิเศษนะ แค่ถ่าย 4K เดินถือๆไปเนี่ย OIS ของเขาก็ทำงานได้โอเคมากแล้วนะครับ ไปดูรูปกันนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ่ายมาค่อนข้างหลากหลาย situation แหละ แต่ว่าที่อยากให้ดูกันแรกเลยก็คือเรื่องเลนส์ ultra wide นะครับ อันนี้คือถ่าย landscape นะ กว้างมากๆนะครับ แต่จะเห็นได้ว่านะครับนี่รายละเอียดเก็บออกมาได้ค่อนข้างดีซูมเข้าไปนะครับ ก็ยังเห็นใบไม้เป็นริ้วเป็นอะไรอยู่นะครับ และตรงนี้เองถ่าย Ultra Wide Distortion จะเป็นปัญหานะ แต่สำหรับ vivo V50 เนี่ยเขาแก้มาแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดเราถ่ายนะครับ แล้วพรีวิวทันทีอาจจะเห็นภาพมันปรับตึ๊บขอบภาพเนี่ยเป็นการแก้ distortion ให้ตั้งแต่หลังถ่ายภาพเลย มาดูอีกรูปหนึ่งดีกว่าที่เป็น ultra wide นะครับ นี่ตัวนี้ อันนี้จะเห็น detail ชัดเจนนะครับในเรื่องของใบไม้นะครับ สีสันของใบไม้เองสีเขียว เห็นตามที่ตาเห็นแบบนี้เลยนะครับวันนั้นแล้วก็เห็นไหมน้ำนะครับ รายละเอียดควันที่เป็น smoke นะในสวนนี้มี smoke ด้วยเนี่ยก็ยังเห็นเก็บควันออกมาเป็นแบบได้ชัดเจนในส่วนของที่เป็นควันส่วนของที่เป็นแบบไม่มีควันนะครับ ภาพบุคคลครับโอ๊ตใช้นี่นะครับแบบ preset ง่ายๆก่อนตอนแรกคืออย่างนี้ เข้ามา beauty เนี่ยจะเลือกแบบธรรมชาติเลยนะครับไม่ได้ปรับแต่ง adjust อะไรเพิ่มเติมแล้ว คุณภาพภาพที่ได้จะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมเห็นไหม คือหน้าชัดหลังละลายจริง แต่พอซูมเข้ามาแล้ว ผมเผิมยังเก็บได้ดีอยู่ แล้วก็ผิวเนี่ยไม่ปลอมจนเกินไป ดูสุขภาพดีแบบกำลังดีเลย ไม่เวอร์นะครับ กับอีกส่วนหนึ่งนะครับ คือนี่ครับ Portrait ที่มากับเอฟเฟกต์ของ ZEISS นะครับ พอใส่เข้าไปแล้วเห็นไหม ผิวยังดีอยู่ ผมยังเก็บได้ดี ขณะเดียวกันเอฟเฟกต์ข้างหลังก็เบลอได้ดูธรรมชาตินะครับ ดูวนดูแบบดูมี dynamic มากเลยอ่ะ ดูภาพมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ทั้งๆที่มันเป็นภาพนิ่งนะครับ โดยรวมก็ถือว่าประทับใจเช่นเดียวกัน ปรับ bokeh ได้ทีหลัง แล้วแต่คุณจะเลือกนะ พอปรับปุ๊บ bokeh ข้างหลังหายเลยเห็นปะพอปรับที่หน้าคนชัดปุ๊บ bokeh ข้างหลังก็หมุนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันเอฟเฟกต์มีหลากหลายนะ แล้วก็ยังมีการใส่ฟิลเตอร์ที่เป็นแบบขาวดำนะครับ dynamic เห็นไหมสีขาวสีดำความเทาความอะไรนะ และอีกอันนึงครับอยากให้ดูคือเห็นไหมถ่าย portrait ไม่จำเป็นจะต้องถ่ายแค่คนเท่านั้นนะครับ เราสามารถประยุกต์ใช้กับวัตถุที่เราต้องการถ่ายได้ อย่างอันนี้ก็มีการใส่ฟิลเตอร์เพิ่มนะครับ ใช้เอฟเฟกต์ ZEISS Biotar นะครับ แล้วก็ถ่ายวัตถุตรงนี้ก็สามารถถ่ายละลายหลังสวยๆ แบบนี้ได้ รวมไปถึงนะครับรูปนี้ครับโอ๊ตถ่ายในสตูดิโอถ่ายเล่นๆกันนะครับ อยากลอง Butterfly Effect นะครับ อันนี้แสงที่เราใช้ในสตูที่เราเลี้ยงภาพเนี้ยนะเราเปิดน้อยมากนะฮะอันนี้เป็นรูปที่ยังไม่เปิดตัวเอฟเฟกต์นะครับ ก็ทำได้ดีแล้วระดับหนึ่งนะครับ แต่พอเปิดเท่านั้นแหละ เนียนใสเหมือนมีไฟสตูดิโอแบบดีๆเลยอะ่ะก็อันนี้ต้องระวังนิดนึงในเรื่องของความเข้มแสงนะ แต่เราสามารถ adjust ได้ตอนถ่ายนะครับ คุณภาพภาพถ่ายที่ดูกันไปเนี่ยหวังว่าไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะมากนะครับ เพราะว่ามันจบในตัวของมันเองหลังกล้องแล้วก็สวยแล้ว แต่เขามี AI มาให้ เพราะฉะนั้นแล้ว เราสามารถปรับแต่งได้หลังที่เราถ่ายรูปแล้วได้เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราเข้ามาในเมนูแกลเลอรี่ต่างๆเนี่ยเลือกรูปไปสักรูปหนึ่งเราต้องการจะ edit นะครับแล้วก็กดตัวปากกาเข้าไปในนั้นจะมี AI ด้วยกัน 2 ตัวด้วยกัน คือ AI ในการลบวัตถุหรือลบบุคคลที่เราไม่ต้องการภายในภาพ ซึ่งความฉลาดของเขานะ การคาดเดาคาดคะเนของการลบคนทำได้ค่อนข้างเนียนแล้วก็โอเค การเดาของเขาฉลาดนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็น AI เนอะก็คือถ้าเกิดเราต้องการที่จะ die-cut รูปภาพเราเอาไปใช้งานต่อเนี่ยก็จะมี AI Image Studio ก็แค่เอานิ้วแตะไปที่รูปของเราเนี่ยแหละนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนแสงวาบๆรอบตัวเรา เราก็กดบันทึกเซฟออกไปนะครับ อยู่ในแกลเลอรี่เลยทันที ภาพนั้นก็สามารถนำไปใช้ต่อได้ ง่ายทุกอย่างเลยสำหรับ AI ตรงนี้ นอกจากฟีเจอร์การแต่งรูปด้วย AI ที่เขาเสริมมาแล้วนะครับ ในชีวิตประจำวันก็มี AI เหมือนกันนะครับ อย่างแรกก็คือ vivo Live Call Translation อันเนี้ยเป็นการโทรออกไปยังปลายทางหรือเขาโทรเข้ามาก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องพูดภาษาเดียวกัน โดยเมนูนี้นะครับภาษาที่รองรับนะครับฟีเจอร์นี้เนี่ยยังไม่ได้เยอะมากนะ พอเราโทรแล้วเนี่ยเปิดฟีเจอร์นี้ปุ๊บ เราสามารถโต้ตอบกันได้เลย หลักการก็คือเขาก็เหมือนจะแปลคำพูดเราไปยังปลายทาง หรือแปลจากปลายทางมาหาเราเนี่ย คือมันจะมีระยะเวลาเล็กน้อยนะครับ เหมือนกับเราไปฟอรัมนะ ดูประชุมนานาชาติ แล้วก็จะมีแปลเรียลไทม์ให้ในหูเราฟัง ซึ่งเราจะต้องเว้นจังหวะ ให้เขาพูดแล้วก็แปล พอแปลปุ๊บเราถึงพูดสวนกลับไปนะครับ เว้นนิดนึงไม่งั้นมันจะตีกันนะครับ หรือถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันงงนะครับ เสียงในหัวมันงงเนี่ย เราก็สามารถปิดได้นะ ให้เราฟังเสียงเฉพาะเสียงแปลเท่านั้นอ่ะอันนี้ก็จะช่วยได้ ฟังพูดไปแล้วมาถึงส่วนของการอ่านบ้างนะครับ AI เกี่ยวกับการอ่านเนี่ย ถ้าเกิดเราอ่านคอนเทนต์ต่างประเทศแบบนี้เนาะ รู้สึกว่าเอ้ยมันยาวจังเลยขี้เกียจแปลนะครับ เราก็สามารถกดปุ่ม Home แบบนี้นะครับ AI Screen Translation ทำงานแบบนี้เลยวงปึ๊บ นี่ทั้งหมดก็จะมาอยู่ในนี้ครับ แล้วก็กดแปลภาษาได้เลยเนี่ยด้านล่าง กดแปลก็จะมี translate ขึ้นมาแบบนี้นะ ง่ายมาก และที่ไม่มีไม่ได้ครับก็คือ Gemini นั่นเอง ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยตกขบวนแย่เลยนะครับ ก็เขาจะ set up มาเป็นตรงปุ่ม power เนี่ยแหละนะครับ แทน Google Assistant นะ กดเข้าไปแล้วก็สามารถถามตอบกับ Gemini ได้แบบนี้เลย
ถูกต้องแล้วครับ คุณสามารถถามคำถามและโต้ตอบกับ Gemini ได้เหมือนกับการสนทนากับคนจริง ๆ เลยครับ
หรืออีกแบบหนึ่งนะครับก็เป็น
นี่คือสิ่ง
Gemini Live ครับ กดจะเป็นแบบถามตอบแบบ real time แบบนี้ โอ้อยากรู้ว่า vivo V50 เนี่ย มีดียังไง
โอดถามถึง vivo V50 ใช่ไหมครับ รุ่นนี้มีข้อดีหลายอย่างเลยนะ อย่างแรกเลยคือ เรื่องกล้องที่ร่วมพัฒนาเทคโนโลยีกับ ZEISS ทำให้ถ่ายภาพออกมาสวยคมชัดสีสันดี
ซีด ก็มีบางครั้งนะครับที่อาจจะออกเสียงภาษาอังกฤษแปลกๆนะครับ ก็ต้องให้โอกาสเขาหน่อยแต่ส่วนตัวแล้ว ก็ถือว่าถามตอบได้เรียลไทม์ดีครับ แล้วก็สำหรับสายประชุมนะครับ ถ้าเกิดเราขี้เกียจถอดเทปสรุปการประชุมเนี่ย เราบันทึกเสียงไปเลยนะครับ อันนี้คือฟีเจอร์ AI Transcript Assist นะ แปลงออกมาเป็น text ข้อความครับ อีกหน้าหนึ่งมันก็จะค่อยๆ แปลงมาใช้เวลาช่วงระยะหนึ่ง และเราให้กดให้เขาเนี่ยสรุปข้อความก็ได้ครับ ระหว่างนี้เราอัดไปเลย สมมติประชุมหลาย ๆ หัวข้ออัดๆไป แล้วก็เรามา search หา keyword ตามหัวข้อนั้นๆ เราก็หาเจอเหมือนกันครับ อันนี้ก็ถือว่าสะดวกนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าบางคนใช้กันหรือเปล่านะสำหรับ Live Text Live Text เนี่ยถ้าเกิดเราถ่ายรูปภาพ ถ่ายพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยเก็บมาอย่างเงี้ยเราต้องการจะ Copy ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยลงไว้ในโน้ตนะครับหรือว่าเก็บข้อมูลไว้เนี่ยถ่ายรูปมาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถ drag นิ้วนะครับก๊อปข้อความเหล่านั้นมาใช้งานได้เลย และอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ Circle to Search สำหรับ Circle to Search เนี่ยก็คือกดเมนูตรงนี้ครับปุ่ม Home เนี่ยค้างเอาไว้ อยากรู้อะไรก็วงอันนั้น Google ก็จะหาคำตอบขึ้นมาให้ อันนี้ก็จะเป็น AI ที่ค่อนข้างรอบด้านในชีวิตประจำวันนะ โดยเฉพาะการทำงาน กับ vivo V50 นะครับ ที่ใช้งานมาเนี่ยสำหรับโอ๊ตเองรู้สึกว่าเขาไม่ได้งอแงเลยเลยครับ Funtouch OS 15 ที่รันบน Android 15 หน้าตาไอคอนนะครับ ตัว tile ตัวเมนูต่างๆ เข้าใจง่าย การแบ่งหน้าจอการทำ pop-up ตัวหน้าจอเนี่ยก็ทำได้smooth ลื่นไหลดีครับคนแอปต่างๆ ก็มีมาให้เป็น basic พื้นฐาน สแกนนิ้วมือที่หน้าจอก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้ต้องยกประโยชน์ให้อีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือตัวฮาร์ดแวร์นะครับ ตัวชิป Snapdragon 7 Gen 3 ที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีที่มากับ RAM 12 GB ที่ยืมได้อีก 12 GB ค่อนข้างเยอะทีเดียว Storage นะครับความจุ 256 GB ความเร็วการอ่านการเขียนอยู่ระดับกลางๆ แต่ถือว่าครอบคลุมแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นสเปคที่ all round นะครับใช้งานได้หลากหลายอยู่แล้วนะครับ อื่นๆนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ย Bluetooth 5.4 Wi-Fi 6 นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้ใช้เทคโนโลยีเดียวกับตัว X Series นะครับ ก็คือ BlueVolt 6,000 มิลลิแอมรองรับชาร์จ 90 วัตต์ อื่นๆ ก็คงไม่มีอะไรต้องพูดถึงแล้วนะครับ เพราะว่าครอบคลุมค่อนข้างที่จะโอเคแล้ว การเล่นเกมนะครับ ให้โอ๊ต mention นิดนึงนะครับ กับ Genshin Impact เนี่ยเข้าไปเขาตั้งค่า setup มานะครับ อยู่ที่ระดับต่ำนะครับโอ๊ตก็ปรับเป็น 60 เฟรม ปิด motion blur map ที่เป็น Open World ที่เดินไปเดินมาเนี่ยนะครับ ก็โหลดทรัพยากรได้ค่อนข้างโอเค แล้วก็พอลงตัว dungeon เคลียร์ด่านต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้ต่อเนื่องนะครับ ปล่อยสกิลต่างๆ ได้เรื่อยๆ แล้วก็ความร้อนที่เกิดขึ้นนะครับ วัดดูแล้วด้วยความที่วัสดุฝาหลังเขาเป็นกระจกนะความร้อนนะอยู่ในช่วง 38 ไม่เกิน 39 ก็ถือว่าเป็นความร้อนที่รับได้สำหรับการเล่นเกม Genshin Impact นะครับ ส่วนอีกเกมหนึ่งอย่าง Call of Duty เนี่ยที่เป็นเกมที่เราดูในเรื่องของ Touching นะ Touching แอบขัดใจนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาขนาดนั้น ก็ต้องจูนกันนิดนึงก่อน พอจูนแล้วเนี่ยก็ถือว่าเข้ามือที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ ก็เร่งยิ่งเดินได้นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่า vivo V50 สีแดงเนี่ยนะครับเป็นสีถูกใจมากๆเลยนะครับ สวยตั้งแต่ตัวเครื่องนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือถ่ายรูปออกมาเนี่ยถูกใจนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นสาย skin สวยๆ ผิวๆ เลยเนี่ย ตัวเนี้ยน่าจะตอบโจทย์กันเป็นอย่างดี และเรื่อง AI ที่หลายๆ คนรู้สึกว่าไกลตัวเหลือเกิน ณวันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวอีกต่อไปแล้ว มันควรจะมีนะครับเป็น standard ของมือถือในยุคนี้ ส่วนราคายังไม่แน่ใจนะครับว่าณวันปัจจุบันเนี่ยที่ตรงเนี้ยที่ถ่ายอยู่เนี่ยเท่าไหร่ แต่วันที่ปล่อยคลิปน่าจะมีราคาแล้วลงไปดูที่ description ได้หรืออาจจะขึ้นตัวซุปเปอร์ให้ดูตรงนี้เลยนะครับว่าราคาเท่าไหร่ หวังว่าน่าจะตอบคำถามได้นะครับว่า V50 ในปีนี้มาแล้วมีอะไรดีแน่นอนเด่น AI แล้วก็สวยด้วยอ่ะถ้าถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ